สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาเลยเด้อ นี่หลังจากที่พี่ปุ้ย ทำความสะอาด ในแต่ละซุ้ม ตอนนี้พี่ปุ้ยก็กำลังลงสี พื้นเด้อ นี่เห็นไหมกำลังใช้ลูกแป้ง ทาสีรองพื้นอยู่ นี่ นะกำลังทา นี่แล้วเราก็จะรองพื้นไว้พ่อบอกว่าต้อง ให้สีแห้งแล้วค่อยเอาสีจริงมาลงทับนี่อันนี้เป็นสีรองพื้นเด้อ ตอนนี้ซุ้ม ของเรานะ นี่ส่วนซุ้ม รวมพลคนรักเป็ดเด้อนี่กำลัง จัดให้แบบสวยงามเลยเห็นไหมพ่อเพิ่งกำลังดัดเหล็กโค้งเอาไว้สำหรับมีที่ ตั้งกระถางต้นไม้ป่ะพ่อ
ครับ
นี่มีสี่มุม สี่มุมไว้สำหรับตั้งกระถางต้นไม้ไม้ประดับ เห็นไหม หน้าหลังสี่มุมนี่เอาไว้ ใส่ต้นไม้สวยๆ แล้วก็ตั้ง เข้ามานี่เย็นเจี๊ยบเลยซุ้มหลังที่7ของเรา ซุ้มรวมพลคนรักเป็ดนี่เห็นไหม ตอนนี้พี่โซดาก็ไล่ยิง พิงหลังอยู่เห็นปะ นี่ตอนนี้ก็มื้อนี้ก็แดดเยอะ แดดถือว่าแดดก็มีลม ผิวๆก็ถือว่าร้อนอีกระดับหนึ่งอยู่ นี่ตอนนี้เป็ดเราก็เอาเงินเด้อ เมื่อเช้าพี่เพชรก็ลงต้นไม้ไป หลายต้นอยู่นี่ มีต้นนี้ที่ลงเมื่อเช้านี่ นี่หนึ่งต้นใหญ่ แล้วก็ เป็นไอ้ คุณนายตื่นสายนี่ อยู่ใต้ร่มไม้นี่เด้อ นี่ส่วนด้านนี้พี่เพชรก็ลงโป๊ยเซียนไปเด้อนี่ เพราะว่าโป๊ยเซียนเพิ่นชอบแดดเพิ่นเป็นไม้แดดนี่เห็นไหมตอนนี้ก็อยู่นี่เด้อ นี่สวนหย่อมตรงหน้าร้านเรานี่ในแต่ละซุ้มพี่ปุ้ยก็ขัด พื้น ใช้น้ำขัดแล้วก็ใช้สกอตไบรท์ใช้แปรงถูขัด เอาดินเอาไอ้นั่นออกเด้อนี่ตอนนี้ก็รอให้แห้งก็จะลงสีพื้นก่อน นี่เป็นแนวนี้เด้อนี่ พี่ปุ้ยก็เลยเริ่มลงหลังแรกแล้วทารองพื้นก่อน นี่ตอนนี้พี่เพชรก็นั่งอยู่ซุ้มหลังแรกเด้อนี่พี่ปุ้ยก็ไล่เก็บมา สีมาหลังที่5นี่ไล่มาเรื่อยๆเด้อเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะรองพื้น เกือบจะเสร็จนั่นแหละ เพราะเกือบทุกซุ้มนี่แนวนี้ก็เป็นแนวต้นไม้ที่พี่เพชรลงไว้เด้อในแต่ละซุ้ม ก็จะทางขึ้นซุ้มเนี่ยก็จะยาวไปนู่นน่ะสีก็จะประมาณนู้น เดี๋ยวรดน้ำบ่อยๆเพื่อนก็จะแตกกอออกสวยงาม เวลาเดินเข้าซุ้มเนี่ยก็จะได้แบบโอ้ฟินได้บรรยากาศเย็น แบบเจี๊ยบเลยเขาบอก นี่ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วเด้อเนี่ย ส่วนมองมาฝั่งนี้ก็ต้นไม้กำลังแตกใบออกเห็นบ้างคุณนะ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่คือสีรองพื้นของเรานั่นเองนี่ หลังที่ 5เด้อนี่ กำลังรองพื้นน่าจะไล่หลังที่ 4 3 2 1ไป สีขาวสีรองพื้นก่อน แล้วค่อยรอแห้งค่อยมาเอาสีจริงมาลง นี่ ตรงนี้ก็เป็นที่พักเท้าด้านล่างก็เก็บสีเรียบร้อย ด้านบนก็นู่นเรามี หญ้าคามาแล้วเตรียมมุงกันแดดเด้อเนี่ย นี่ตอนนี้ ซุ้มใหญ่ของเราก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วเห็นไหม คนไหนว่ามีที่พิงหลังนั่งโอ้ย ขึ้นหลายเขาบอก ส่วนด้านนี้ก็โอเค ได้บรรยากาศ เขาบอก โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆแล้วเด้อ คลิปนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย